สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story Time Podcast ที่ชวนคุณมาเข้าใจโลกการเงินแบบง่ายๆ ใช้ได้จริงค่ะ หัวเรื่องของวันนี้นะคะ เงินไม่พอใช้ เพราะอดีตใช้ไม่คิด ปลดล็อกหนี้ เปลี่ยนอนาคตได้ ถ้ากล้ารับผิดชอบ คุณเคยรู้สึกไหมว่า เงินเดือนออกมาแค่ไม่กี่วันก็หมด บัตรเครดิตรูดใช้ไปเรื่อยๆ จนยอดเต็มทุกใบหนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกเดือน แต่รายได้ยังเท่าเดิม คุณไม่ได้ผิดแค่เพราะเงินไม่พอใช้วันนี้ แต่คุณกำลังจ่ายราคาให้กับการใช้ชีวิตโดยไม่คิดเมื่อวานนี้ต่างหาก ปัญหาที่เราไม่เคยอยากเผชิญหน้า คุณรู้ไหมว่า ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เลือกเป็นหนี้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ไม่ใช่เพราะใครมาบังคับ แต่เพราะเราใช้ชีวิตในแบบที่ยังไม่พร้อมจะจ่ายค่ามัน เสียงบัตรเครดิตรูดกี่ครั้ง คือเสียงของความสุขชั่วคราวที่เรายืมมาจากอนาคต โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ที่ผ่อน สามสิบหก เดือน ทั้งที่เครื่องเก่ายังไม่พัง กาแฟแก้วละร้อยที่เราดื่มเช้าเย็น เพื่ออะไร เพื่อจะได้โพสต์ลงสตอรี่ว่าวันนี้เราก็มีความสุขนะ แต่ความสุขนั้นมันจบลงใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในขณะที่ยอดหนี้มันจะอยู่กับคุณเป็นปีๆ เราเอาเงินของอนาคตมาใช้ ทั้งที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า วันนั้นเราจะมีหรือเปล่า แล้วเราถูกสอนเรื่องพวกนี้ไหม ไม่มีใครเคยบอกเราว่า เงินที่หายไปในแต่ละวัน มันกำลังกลายเป็นพันธนาการในอนาคตของคุณเอง เราถูกสอนให้ทำงานหาเงิน ถูกสอนให้ใช้เงินเพื่อเติมเต็มชีวิต แต่ไม่เคยถูกสอนให้รับผิดชอบอนาคตของตัวเอง ใครๆ ก็อยากมีชีวิตดีๆ แต่บางครั้ง ความอยากนั้นมันพาเราไปอยู่ในวงจรที่น่ากลัว ยิ่งรูด ยิ่งผ่อน ยิ่งติดหนี้ พอไม่มีเงินใช้ก็โทษว่าเงินเดือนน้อย ทั้งที่บางทีไม่ใช่ปัญหาเรื่องรายได้ แต่คือพฤติกรรมที่เราไม่เคยกล้ายอมรับต่างหาก แล้วคุณล่ะ กำลังใช้ชีวิตแบบที่อนาคตต้องมารับผิดชอบอยู่หรือเปล่า บางครั้งการเผชิญหน้ากับความจริง มันอาจจะเจ็บ แต่มันคือก้าวแรกของการเริ่มต้นใหม่ ทำไมเราถึงติดกับดักนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราทุกคนถูกสอนให้ตามหาความสุข แต่ไม่เคยถูกสอนให้รับผิดชอบความเสียหายที่ตามมา โลกยุคนี้มันเร็ว เร็วเกินกว่าที่ใครจะหยุดคิดว่า ความสุขวันนี้กำลังเป็นภาระของวันพรุ่งนี้ โซเชียลมีเดียทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องมีเหมือนเขา ต้องใช้เหมือนเขา ต้องดูดีไม่งั้นจะตกเทรนด์ ใครไม่มีคือเอา ใครไม่ใช้คือจน เราถูกกดดันโดยภาพลวงตา แล้วก็ตัดสินใจตัวเองด้วยสายตาคนอื่น เราเลยยอมรูดบัตรเพื่อความสุขสั้นๆ ยอมเป็นหนี้เพื่อความรู้สึกว่าเราไม่แพ้ใคร แล้วนี่แหละ คือกับดักที่ทำให้เราหลายคน ใช้เงินมากกว่าที่มี จนไม่มีวันพอใช้ บางคนบ่นว่าเงินเดือนไม่พอใช้ แต่พอไปดูจริงๆ ไม่ใช่เงินน้อย แต่คือชีวิตที่ใช้เกินกำลัง ลองคิดตามดูนะคะ แม่ค้าออนไลน์คนหนึ่ง รายได้เดือนละแสน แต่ต้องส่งหนี้ทุกเดือนถึง เจ็ดหมื่น บาท เหลือใช้จริงแค่ สามหมื่น บาท และใน สามหมื่น บาทนั้น ยังต้องกิน ต้องอยู่ ต้องผ่อนอีกสารพัด หรือชายในออฟฟิศ เงินเดือน สามหมื่น บาท แต่ยอดบัตรเครดิตทะลุไปถึง แปดหมื่น ผ่อนขั้นต่ำก็ยังแทบไม่พอจ่ายดอก สุดท้ายชีวิตก็วนลูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฟังให้ดีนะ ไม่มีใครผิด ที่อยากมีชีวิตดี คุณไม่ผิดที่อยากใส่นาฬิกาสวยๆ กินข้าวหรูๆ เที่ยวบ่อยๆ เพราะนั่นคือความฝันของเราทุกคน แต่คุณจะเริ่มผิด เมื่อคุณไม่รู้ว่า ใครจะเป็นคนจ่ายค่าความฝันนั้น คำตอบง่ายๆเลยค่ะ คุณในอนาคตนั่นแหละ ที่จะต้องจ่าย คุณในอนาคตที่อาจจะเหนื่อยกว่าเดิม มีภาระมากกว่าเดิม และที่สำคัญ คุณในอนาคตอาจจะไม่มีทางเลือกเหมือนตอนนี้อีกแล้ว ทุกครั้งที่คุณรูดบัตร ทุกครั้งที่คุณซื้ออะไรเกินตัว ถามตัวเองให้ดีว่า นี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือแค่ต้องมีเพื่อให้ดูเหมือนคนอื่น ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง บางทีคุณควรหยุดก่อนที่จะสายเกินไป วิธีปลดล็อกหนี้ แก้เกมชีวิต แล้วถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่า คุณกำลังติดอยู่ในวงจรหนี้ คำถามต่อมาก็คือ จะออกมันยังไง ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ เพราะต่อให้วันนี้ คุณล้ม คุณก็ยังลุกได้ ถ้าคุณกล้ายอมรับความจริง ขั้นแรกเลย หยุดหลอกตัวเอง อย่าบอกว่าก็แค่ช่วงนี้ อย่าหลอกว่าเดี๋ยวก็มีเงินมาหมุน เพราะยิ่งคุณหลอกตัวเอง คุณก็จะยิ่งลึกลงไปในหลุมที่คุณขุดไว้ การแก้หนี้เริ่มจากการมองปัญหาในตา แล้วพูดว่า ฉันจะไม่หนีอีกต่อไป ขั้นต่อไปจดทุกอย่าง เปิดบัญชีหนี้ของตัวเองขึ้นมา ทุกใบ ทุกยอด ทุกบาท ที่คุณเป็นหนี้ อย่ากลัวตัวเลขพวกนั้น เพราะคุณต้องรู้จักศัตรูก่อนถึงจะสู้ได้ ลิสต์ออกมาเลยค่ะ หนี้กี่บาท ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ครบกำหนดวันไหน ใบไหนควรจัดการก่อน แล้วจากนั้น หยุดก่อหนี้ใหม่ทันที ไม่รูดเพิ่ม ไม่ผ่อนอะไรอีก ถ้าคุณควบคุมบัตรเครดิตไม่ได้ ตัดบัตรนั้นทิ้งซะ เพราะเครื่องมือที่ควบคุมไม่ได้ มันไม่ใช่เครื่องมือ แต่มันคือระเบิดเวลา เริ่มวางแผนใช้เงินอย่างโปร่งใส มีรายได้เท่าไหร่ แยกชัดเจนว่า ใช้เท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ จ่ายหนี้เท่าไหร่ แม้เหลือเก็บถ้าไม่กี่ร้อยบาทก็เก็บ เพราะวินัยสำคัญกว่าจำนวน แล้วถ้ารายได้ไม่พอ คุณต้องหารายได้เพิ่ม ไม่ต้องรออะไรใหญ่โต เริ่มจากเล็กๆ ขายสิ่งที่ไม่ใช้ รับจ้างพิมพ์งาน ทำฟรีแลนซ์จากที่บ้าน เงินไม่กี่ร้อยต่อวัน อาจเป็นตัวช่วยผ่อนหนี้ให้คุณเร็วขึ้นเป็นเดือนๆ และสุดท้าย ถ้าหนักเกินไป เจรจา อย่าหนี อย่าปิดโทรศัพท์ อย่าซ่อนตัว หลายธนาคารเขามีมาตรการช่วยเหลือ ลดดอกเบี้ย ยืดระยะเวลา ปรับโครงสร้างหนี้ แค่คุณกล้าขอความช่วยเหลือ เพราะไม่มีใครอยากให้คุณล้ม เขาแค่อยากรู้ว่า คุณตั้งใจจะลุกขึ้นจริงไหม การหลุดพ้นจากหนี้ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจในแต่ละวัน คุณไม่จำเป็นต้องชนะทั้งหมดวันนี้ แต่คุณต้องเริ่มบ้าง สักก้าว วันนี้คุณเลือกได้ จะปล่อยให้หนี้เป็นคนขับชีวิต หรือคุณจะเป็นคนขับชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เปลี่ยนอนาคตด้วยมือคุณ ใครว่านี่คือจุดจบของชีวิต จริงๆ แล้ว นี่คือกระจก กระจกที่สะท้อนว่า เราเคยตัดสินใจพลาด เราเคยใช้ชีวิตโดยไม่วางแผน และเราเคยเลือกความสุขระยะสั้น แทนอนาคตระยะยาว แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งที่กระจกสะท้อนมา สิ่งสำคัญคือ เรากล้าเผชิญหน้ามันหรือยัง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณเลือกจะเปลี่ยน วันนั้นคุณไม่ได้เปลี่ยนสถานะทางการเงินเท่านั้น แต่คุณกำลังขออนาคตคืนกลับมาไว้ในมือของตัวเองอีกครั้ง ฉันอยากให้คุณได้รู้ว่า มีคนมากมายที่เคยล้มหนักกว่าคุณ บางคนเป็นหนี้หลักแสน ไม่มีเงิน ไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีอะไรมากกว่า ใจ สู้ แต่เขาค่อยๆจ่าย ค่อยๆเปลี่ยน ใช้เวลาสามปี แล้วปลดหนี้ได้จนหมด ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่า แต่เพราะเขาไม่หนีอีกแล้ว หรืออีกคน คนธรรมดา ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีโอกาสพิเศษ แต่เขาตัดสินใจเด็ดขาด ว่าจะไม่สร้างหนี้อีกแม้แต่บาทเดียว เขาเลือกใช้ชีวิตเท่าที่มี เขาเลือกอดเพื่อไม่ก่อภาระใหม่
เขาเปลี่ยนไม่ได้ในวันเดียว แต่เขาเปลี่ยนได้แน่นอน คุณเองก็ทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าอนาคตที่ดีกว่า มันเป็นของคุณได้ และคุณกล้าลงมือทำตั้งแต่วันนี้ อย่าให้หนี้เป็นสิ่งเดียวที่คุณส่งต่อให้กับวันพรุ่งนี้ อย่าให้ความผิดพลาดเป็นมรดกให้ตัวคุณในอนาคต ให้มันกลายเป็นบทเรียน ให้มันกลายเป็นแรงผลัก ให้มันกลายเป็นเหตุผลที่คุณจะไม่ยอมกลับไปติดกับดักเดิมอีก เพราะวันนี้คุณยังมีโอกาส คุณยังมีทางเลือก และคุณยังมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลง และวันนี้ถ้าคุณกล้าพอ วันพรุ่งนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สรุป วันนี้คุณอาจไม่มีเงินพอใช้ คุณอาจมีหนี้เต็มหัว บัตรเครดิตเต็มวงเงิน รายได้ไม่พอรายจ่าย ชีวิตดูเหมือนจะถอยหลังทุกวัน แต่คุณรู้ไหม คุณยังมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าทุกอย่าง คุณยังมีสติ คุณยังมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่อาจจะเป็นอดีตของคุณ อาจจะเป็นรอยแผลจากการตัดสินใจที่ผ่านมา แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นอนาคตของคุณด้วย คุณมีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ คุณมีสิทธิ์จะใช้ชีวิตแบบที่คุณภาคภูมิใจ และคุณไม่จำเป็นต้องเดินเส้นทางนี้คนเดียว หากเนื้อหานี้มีคุณค่ากับคุณ ถ้ามันช่วยให้คุณหยุด แล้วคิด หรือแม้แต่เริ่มต้นอะไรบางอย่างในใจ ฝากกดติดตามรายการนี้ไว้ และแชร์ต่อให้กับใครสักคน ที่คุณรู้ว่า เขาอาจกำลังต่อสู้กับหนี้อย่างเงียบๆเหมือนคุณ คุณเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ด้วยโชค แต่คุณเปลี่ยนได้ด้วยการตัดสินใจเล็กๆ ในวันนี้ และวันพรุ่งนี้ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันนี้